Birthday Happy birthday
ของใครวะเนี่ยของหนูเหรอ
เอ้
เอ้ยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เอาใหม่เอาใหม่
อย่าเพิ่งเป่าทุกคนอวยพรก่อนอวยพรอวยพรก่อนพี่หน่อยพี่หน่อยก่อนเลย
อ่าอวยพรก่อน เอ อ เอาก็ของงานก็ต้องอวยพรสิ
เอาเหรอเจ้าของงานหมายถึงใคร
ใช่อธิษฐานเหมือนอธิษฐาน
อ๋อ โอเคโอเคอธิษฐาน
อธิษฐาน เหมือน
อธิษฐานดังๆดิ
ไม่ใช่เราอินซีรีส์เกาหลีไงต้องอธิษฐานสามอย่างนะ
อ๋อ ว่าไงคะ
สามอย่างด้วยเหรอ
อืมแล้วก็เสร็จแล้วค่อยเป่าเทียน
สามอย่างเหรอ
สามอย่างนี่อะไรพี่
สามอย่างอะไร
แล้วแต่เขาไงอยากได้อะไรสามอย่าง
ไก่สามอย่างหรือเปล่า
นั่งนั่งนั่ง
เอายัง
อายังอธิษฐาน
เสร็จยัง
สาธุ
สาธุ
Happy birthday to you
เฮ้ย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 แก
เอ้ยเอ้ยเอา
อีพวกนี้ชอบแกล้งเพื่อน
เป่าไม่หมดนี่แกต้องเติมยกเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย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  หมดลมแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กูไม่กินอะไร
นี่แต่น้ำลายแล้ว เฮ้ยน้ำลายจะลงไปหรือเปล่าเนี่ย
เอามือเอามือจับเลยเอามือจับเลยเอามือจับเลย
เฮ้ยเอ้า
เอา
ห้ามจับห้ามจับ
โอ้ยเหนื่อย
โอ๊ยคนแก้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย น้ำลายเต็มเค้กเลย
ไอ้กูไม่กินนะต่อหน้าเค้กเลย
เอ๊ เอ๊เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยของต้อยดับแล้วอ่ะ
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย เอ้าเฮ้ย รีบออกรีบออก
ต้อยเอามือต้อยเอามือหนีบเลยเอามือหนีบปลายเทียนไปเลยต้อยเดี๋ยวมันติดขึ้นมาอีก
ลองหยิบดูดิว่าโหไม่มันเลยโห
เอ้ย เอ้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
แม่
ไม่ละลายด้วยอัตรากินแล้ว
เอากินเอาเลย
ไม่
ไม่ใช่
กินเถอะกินเถอะไม่เป็นไรไม่
พอ
เฮ้ย
เป็นไรไม่เป็นไรกินเถอะ
เฮ้ยถ่ายวิดีโอไว้อ่ะ มันมากเลยเมื่อกี้นะ